จ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง ตุกกูทุกคนจ้ามื้อนี้พามาเบิ่งพ่อครัวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวกินเช้าจ้าพี่น้อง ก้อยหมูบ่
ก้อยหมู แม่นอยู่บ่ไล่อยู่บ่ก้อยหมู
ก้อยหมูจ้าพี่น้อง
ลาบหมู
ลาบหมู
จะมาไล่กัน คนบ่รอ
บักเขียเขี้ยไปตำบักฮุง
ไล่เอาผัวเขานะ คนบ่รอมันไล่อยู่บ่นี่
จ้าพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแม่ใหญ่เด้อจ้าไปเล่นน้ำแม่ใหญ่เฮา อยู่ในเฮือนจ้าพี่น้อง พาไปเล่นน้ำแม่ใหญ่อยู่ในเฮือนแม่ใหญ่มาเล่นน้ำจ้า
คือต้องเล่นเลย
เมื่อคืนนี่เป็นประเทศอื่นมื้อนี้ผันไข่แน่
อันนี้ขาบทำงาน
เออ
อันนี้ขาบทำงานแหม่
อืมไข่แน่
อีแม่ใหญ่เพิ่นเว้ากับหลานชายเพิ่นจ้าพี่น้อง
ไทยแน่บัดนี้เอ๊ะ
มาขึ้นไฟช่องหนา
เออ คืนมาเป็นจังซี ก็สิว่าประเทศอื่นน่ะ อืม สนุกไปสนุกหาเด้อสาธุให้สุขให้หมานเด้อบักหล่าเอ้ยให้ ร่ำให้รวยไปตลอดอืม เสียกัน
เสียกับถุงขาดบ่หั่นน่ะ
จ้า
โอ้ยแม่กับลูก ก็ปั่นกันลิ้นข้าม ย่าไปใส่หาน้องตะผืนขาดขาด ผืนไม่ไม่งัดไปเสีย
เพราะว่าแต่แม่กับลูกเป็นฮอดหลาน อีเฟิร์นนี่ ไปตลาดนุ่งโตเก่าๆอยู่น้ำเมียนุ่งโตไม่ไม่
ตู้เซฟ
โอ้ยเว้าน้ำหลานชายเพิ่นอยู่
ถ้ามาเล่นเฮียนเยลี มื่อเช้าไปกินข้าวได้
เอาสะก่อนเข้าห้องน้ำสะก่อน
ลิ้นตาลายไลตาลิ้นตาลาย
ตาลิ้นตาลายอย่างนี้ล่ะ
เพิ่นว่าฟังล่ำจักหน้อยกับสิเมื่อพะนะ
อืม
ขึ้นเฮียนขึ้นเฮียนนี่ไปหามานอนพี่เด้
เออปานไหนล่ะสิได้ขึ้น
นี่แล้วนี่ซุ่มซางนี่บอกซุ่มซางเฮ็ดไว้ไว้
อืม ซุ้มสาง นี่บอกซุ้มสาง
อ่า
บนแล้วบนแล้ว
แม่ใหญ่มาอีกเด้อขึ้นเฮียน
ตอบก็ได้เด้
อ้ายคือว่าตอบบ่ได้
มันอ่อนไปคู่มือตากับหูนี่ก็
เก้า
ไปไป
เก้าสิบกว่าแล้วจ้าพี่น้องอีแม่
เก้าสอง
เก้าสิบสองปีแล้วจ้า เลาก็มาหา
ก็นั่นล่ะ
ลูกหาหลานดีใจหลายพี่น้องได้มาหาลูกหาหลาน
ก็ย้อนแม่ เบิ่งลูกเบิ่งหลานได้ซ้ำนี่ก็เก้าดีสิบดี
ลูกนะ ลูกนะให้ลูก
ตาก็ยังดีอยู่อ่านหนังสือก็ยังได้อยู่จ้าพี่น้อง
ภูมิใจแล้ว เห็นลูกเห็นหลานป่านนี่
แม่กับเมื่อยคือกันเฮาเก็บแข้ง
ยาย
เห็น
ปวดขา
เฒ่า
หลานไปโดนโดนมุ่นน่ะ
แม่ก็เป็นคือกัน
ดีใจแรงเห็นลูกเห็นหลาน
แม่จักปีแล้วลูกจักปี
พ่อแน่พ่อน่ะแม่กับลูก ทายไปแม่กับลูก
อันนี้
เออ
เสื้อสีชมพูนี่ก็ลูกสาว
กำกัน แม่
แม่กับลูกซ้ำกันแล้วนะครับ
ผู้ใหญ่เพิ่น
แม่กับน้องมันว่า
แม่กับลูกจ้าพี่น้อง
ผู้ใดเห็นสิบ่ว่าใหญ่กับน้องคุณบ่นี่
อืม
เพิ่นได้ทายไปให้เพิ่นเบิ่งบ่ล่ะ
เอาไอ้แม่นั่นน่ะ ไอ้แม่ว่าแล้วไอ้แม่ว่าใหญ่ยายกิมบ่เตี้ย
หืม ทาย บ่เห็น เมื่อคืนนี่เห็นอยู่
เมียอยู่หันบ่ว่าซั่นค่ำ
อืม อืม บ่คือตัว
เพิ่นถามหยังก็อื้อหมดแม่นบ่จักว่าเพิ่นว่าหยังแม่นบ่
เออ เออจักว่าหยัง พ้องบ่อยากถามไผ เขาเว้ามาบ่ได้ยิน
ขนของ ฝากว่ามันเต็มรถแล้วบ่
จักแล้ว อืม
แม่บักหมูกะตั้มสาดกะหอบสาดบอกขึ้นรถ ผู้ใดต้มเกียกะหอบเกียตัว
อืม
ผู้ใดเฮ็ดหยังก็เอานั่นตัวขึ้นรถ
กำขาดแล้วว่าแม่นของแม่ไงเหมือนบ่
ว่าหยังบุจังสิบ่รู้เรื่องจังซั่นล่ะได้ยินแล้วก็บ่เข้าใจ
คำ คำ ห่อฮอดขนมลูกเด้อ
ขนมก็ห่อให้นำ
ขนมก็ห่อแล้ว
แต่งแต่งเป็นห่อเป็นห่อ
ขนมให้เกาหลีก็ห่อให้
อืม
แต่งไปฝากซุ้มมาม่าแหม่
อืม
เจ็บความก็
งัด
ห่อนุ่มเส้นให้
อืม
เออห่อข้าวปุ้
อืม
เพิ่นว่า
นสองโลพุ่นละตึงน้ำ
คือกระเป๋าก่อนแม่ไงจ้า
ลูกนี่ก็ห่อขนมมา ฝากให้
บ่
กระเป๋ากันคือ
นี่สิฮอดบ่ฮอดก็ใจก็จางเด้อขนมหมกนี่กินน้ำ
แซ่บหลาย แซ่บไข่มดแดง แห้งอยาก
พึ่งปลาถึงไงเลยกินบ่บุ
แห้งอยาก
กินไปปิ้งไป
ปิ้งปลาเค็งใหญ่ก็ได้กินแล
กิน้
ว ไข่มดแดงก็ได้กินแล้ว
มันโตใหญ่หลายยำก็บ่ขาดสิ้น
อ้าว
อืม
เออสิ้นปลาหยังคือกันคันมันใหญ่ หลาย
พอดีแง่ไข่มดแดงไว้ท่า
อืม
ก็เลยอัดช่องฟรีซไว้ให้ก็เลยได้กิน
มาดูดูต้นแซ่
แซ่บอยู่ไสก็แซ่บ
บ่ให้เมียแหม ว่าสิให้อยู่นี่เกินเดือนหน้าเพิ่นจั่งค่อยมาเอา
เอายังว่าเดือนหน้าสิมาอยู่
อยากมาอยู่
ยังว่าอยู่โลด
ยากนำ จักว่าตา บ่เห็นหุงคือจักว่าแม่นวินมันมานำกันสันนี้
วิ่งก็อยู่น้ำข้นดอกเว้ย
อืม
บัดนี้สิพาไปเต้นหน้าฮ้านเด้ หมอลำสิขึ้นฮ้าน
กินยาแก้วินขึ้นโลดตัว
เปิดขึ้นสี่โมง
ว่าแกงไปกันไงปวดขี้ปวด
ได้จักโมงแล้ว
สี่แล้วสี่
เหี่ยวไปอะวะ
อืม
กว่าแล้ว
อืม
แม่ใหญ่เว้านำหลานชายอยู่
เว้ากับหลานให้พรหลานเด้อ
เออให้พรหลานแม่ให้พรหลานแม่บัดนี้
เมื่อคืนไฟส่องหนาเลยค่ะ อันนี้กลางเว้น
โอ้
เดี๋ยวไม่กิน
กินแล้ว
มันก็เหนียวแซง
หอมทางโทรศัพท์ก็ได้ดอก
เอาหอมกันทางโทรศัพท์ซะนะ
หอมกันทั้งโทรศัพท์เอา
เออ
ว่าได้หอมกันเจียดิ
เออ
อันนั้นลูกได้ปากกินมาให้แม่ กินมันมากับสวย ผู้ใหญ่นี่แล้วเปิดออกแม่กินข้าวตัวนี้วะ เลยเอามาให้เพิ่นดม เสียงหมอลำ
อาคลิปนี้ขอจบไปแค่นี้เด้อจ้า
นี่แล้ว
พาพี่น้องมาอั่น
ตรงใหญ่
ออกมาคุยเล่นน้ำกันกับยายเฒ่าจ้าพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปแค่นี้เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาดอกเกศบ้านนาได้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ
ไปก็ลุง